หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ทำโดยครูบูลและครูหญิงค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหญิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เราจะมาเต้นกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเต้นกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ยบ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เด็กๆ คะ เราได้ออกกำลังกายกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ การออกกำลังกายมีประโยชน์มากนะคะ ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เราต้องหมั่นออกกำลังกายทุกๆวัน เราชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ก็ได้นะคะ คนในครอบครัวของเรามาออกกำลังกายกันค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย